แล้วราคาณปัจจุบันที่ พี่ต้นได้
อืม
ทราบณตอนนี้นะคะของน้ำเต้าดูดซับเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าลูกน้ำเต้าเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกเป็นลูกนะครับ
อ๋อ
น้ำเต้าเนี่ยหลักใหญ่ใจความคือมันเป็นพืชหรือผลไม้ชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลูกน้ำเต้าลูกเท่าไหร่เหมือนกับ
อืม อืม
ส้มแตงโมมะละกอเนี่ยเขาเรียกเป็นลูกนะครับพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลูกละ7-8 พัน10,000
โอ้
น้ำเต้านะครับ
ค่ะ
7-8 พัน10,000นะครับพวกเนี้ยอยู่ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไร
ค่ะ
ผมจะบอกให้ หนึ่งเลยขึ้นอยู่กับสี สีนี่คือสีของตัวน้ำเต้าด้านนอก
ทำไมอะสีมันจะต้องยังไงถึงจะราคาดีหรือไม่ดียังไงคะ
สีของตัวน้ำเต้าคือพลาสติกนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะมีราคา
อ่า
ดีกว่าสีแดงสีเขียวสีเหลือง
อ๋อแสดงว่ามีหลายสี
ใช่ นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองความคมชัดของรูปภาพด้านใน
อ่า ค่ะ
นะครับถ้ารูปไหนที่ชัดมากเนี่ยก็จะได้ราคากว่ารูปที่ไม่ชัดนะครับแต่เวลาส่องเขาก็ต้องส่องกับไฟอย่างเงี้ยอย่างที่น้องทิพย์ทำเมื่อกี้แหละนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ นะคะแต่ว่าเห็นชัดเจนมากค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าที่ไม่รู้นะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะบ้านไหนก็ตาม
อืม
มีน้ำเต้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอันนี้น้ำเต้าของวัดปากน้ำนะคะไม่ใช่ว่าคุณเอ๊ะน้ำเต้านี่จะต้องไปน้ำเต้าปูปลาหรือเปล่าไม่ใช่นะอันนี้นะคะจะเป็นน้ำเต้านะคะของวัดปากน้ำ
ใช่ครับ
ที่เรานะคะจะนำมาดูกันโดยที่เราเนี่ยได้นำไปขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
นะคะให้ใหญ่ขึ้นและเราจะมาดูค่ะวิธีการสังเกตว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอมนะคะกับช่วงของส่องพระกับเซียนนะคะทุกท่านได้กลับมาดูกันอย่างแน่นอนแต่ว่าในช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ
พระอาจารย์ได้มอบพญาครุฑไว้ผมหนึ่งองค์ครับ ก็ สิ่งที่ผมเคยประสบมากับ เรื่องของพญาครุฑเนี่ยก็คือผมทราบมาว่าเป็นพาหนะของพระนารายณ์นะครับตอนที่ศึกษาแล้วก็ รู้ว่าเป็นตราของแผ่นดินนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอามาพูดเล่นกันได้ผมก็นับถือพญาครุฑมาตั้งนานครับจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับมีความปลอดภัยทำให้เรามั่นใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของ ชื่อเสียงบารมีนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าผมมีพญาครุฑไว้ข้างกายอย่างเงี้ยเวลาผมไปทำการแสดงหรือว่าผมไปแสดงละครหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่กับราชการเนี่ยผม รู้สึกว่าจะได้รับการยอมรับแล้วก็การให้เกียรติอย่างดีมากครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้ผม รู้สึกว่าตัวเองมีพลังนะครับมีพลังในการที่จะทำงานสิ่งต่างๆนะครับที่เราได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาขอพรจากท่าน ว่าเราตั้งใจจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับ กลุ่มคนกลุ่มนี้อะไรเงี้ยจะประสบความสำเร็จตลอดเวลาครับ
อิติปิโสโสปิติอิวัสนานะอิติปิโสวิเศษสีพุทธเมตุติอิ อิติปิโสสุปิติอิวาสนามาอยู่นิ้วนางนะ
โยสุขี ทีขายุโก
พี่ก็ต้องการอะไรปรารถนาสิ่งสิ่งใดปรารถนาช่วยพี่นะให้พี่สำเร็จสมหวังดังที่พี่ก็ต้องการนะ
ภวะอภิวา ทนะสี เนสนิจจังวุธาปจา
ช่วยพี่ก็นะวาสนานะพี่ก็ต้องการอะไรปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรารถนาช่วยสำเร็จสมหวังนะ
ยิโนจัตตารโอธรรมา วาทันติอายุวโนสุขัง พลังขอมีความสุขความเจริญนะท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งนั้นทุกประการเทอญ
กลับเข้ามาค่ะสู่ช่วงส่องพระกับเซียนนะคะและแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันในเรื่องของน้ำเต้าดักซับหรือว่าน้ำเต้าดูดซับนะคะของวัดปากน้ำนั่นเองนะคะซึ่งนะคะพี่ต้นเองเนี่ยก็ได้บอกในเรื่องของลักษณะไปบ้างแล้ว
ครับผม ครับ
แต่ว่าในตอนนี้นะคะเราจะมาดูลักษณะแบบขยายใหญ่
ครับ
ที่ชัดเจนมากกว่าเดิม
ครับ
เอาเป็นว่าเป็นวิธีการดูดีกว่าเพราะว่าพี่ต้นได้บอกในช่วงหลังเบรกนะว่าแบบนี้คงไม่มีใครที่จะปลอมใช่ไหมคะนะคะเดี๋ยวพี่ต้นดูแล้วกันซึ่งภาพใหญ่นี้นะคะคุณผู้ชมเราได้ขยายมาแล้วแต่ว่าทุกท่านไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันคนละสีกับสิ่งสีที่ทิพย์จับอยู่
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าพี่ต้นบอกว่ามีหลายสีค่ะ
ครับคือผมจะบอกให้ลักษณะของน้ำเต้าวัดปากน้ำเนี่ยนะครับ หนึ่งที่ผมบอกตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่าทำมาจากพลาสติกนะครับแน่นอนพลาสติกเนี่ย
อืม
ก็ย่อมมีหลายสีนะมีหลายสีหลายสันนะครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับสาระไม่ความเก๊แท้ไม่ได้อยู่ที่สีพลาสติกนะครับจะมีสีเหลืองสีเขียวสีอย่างนี้เขาเรียกสีแดงเลือดหมูนะครับหรือจะเป็นสีงาช้างอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
สีข้างนอกเนี่ยนะครับมีผลต่อราคา นะครับ
อืม
มีผลต่อราคานะครับเรื่องความเก๊แท้เนี่ยมันต้องดูด้านในนะครับซึ่งปกติเนี่ยน้ำเต้าเนี่ยเขาหลักการเนี่ยเขาจะดูคือเขาจะส่องภาพด้านใน
อืม
แต่บังเอิญตอนนี้เนี่ยแต่ถ้าเราจะส่องภาพเนี่ยหรือจะเอาภาพด้านในมาให้ดูเนี่ยก็คือเราจะต้องผ่าน้ำเต้าเลยซึ่งปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำกัน
อืม
แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆว่าภาพด้านในเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะครับ
ค่ะ
น้องทิพย์นึกภาพด้านในของหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ยไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ
อืม ค่ะ
หนึ่งเลยนะครับเป็นภาพหลวงพ่อวัดปากน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่มีภาพหลวงพ่ออื่นหลวงพ่อวัดปากน้ำไม่นั่งไม่ท่านไม่ได้ถ่ายคู่กับใคร
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพในน้ำเต้านี่ต้องเป็นของภาพ
หลวงพ่อปากน้ำ
ถูกต้องอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองภาพหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นภาพที่ภาพนั่งสมาธิอย่างเดียว
อืม ค่ะ
นะครับไม่มีว่ายืนไม่มีว่านั่งอยู่กับเขาเรียกว่า ตาลปัตรหรืออะไรทั้งสิ้นเป็นพระนั่งสมาธิอย่างเดียวอยู่ด้านใน
อา
นะครับนี่คือหลักการ2หลักการแรก
อืม
และหลักการที่3เป็นหลักการที่สำคัญคือหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ย
อืม
ภาพเนี่ยเมื่อปี 2500
อืม
เพราะฉะนั้นภาพปี 2500 เนี่ยควรจะเป็นภาพสีหรือภาพขาวดำ
2,500ก็น่าจะเป็นขาวดำค่ะ
ใช่ครับนะครับ
อืม
ภาพที่อยู่ในน้ำเต้าเนี่ยจะต้องเป็นภาพขาวดำเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านไปเจอ ภาพสีก็แปลว่าเป็นของใหม่
ภาพสี อา
นะครับถ้าท่านไปเจอภาพที่หลวงพ่อยืนอยู่ก็ไม่ใช่
อืม
นะครับหรือท่านไปเจอภาพอะไรก็แล้วแต่ที่มีหลวงพ่อนั่งอยู่2องค์3องค์ก็ไม่ใช่ของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
อืมนะคะ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของนะคะในส่วนของส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยนะคะคือเหมือนกันทุกๆชิ้นหรือเปล่าคะ
ครับ เหมือนกันทุกชิ้นเพราะทำมาจาก บล็อกเหมือนกันบล็อกนี่คือว่าตัวฉีดพลาสติกพวกนี้มันต้องใช้การฉีดใช่ไหมครับ
อ๋อ อา
ฉีดมาเนี่ยมันก็มีแม่พิมพ์อยู่
อืม
แม่พิมพ์เดียวแหละแต่แตกต่างกันตรงสีพลาสติกที่ฉีดเข้าไป
ใช่ อา อา
นะครับ
พูดถึงสีพลาสติกเราขอถามในเรื่องของสีนิดหนึ่งว่าสีไหนนะคะของน้ำเต้าเนี่ยนะคะสีไหนที่แพงที่สุดคะ
ครับ สีที่แพงสุดก็คือสีขาวจากภาพเหมือนภาพนี่แหละครับนะครับสีขาวนี่เขาเรียกว่าบางทีมันก็อาจจะขาวเหมือนเขาเรียกสีขาวแบบงาช้าง
อ๋อ อ๋อสีนี้คือแพงที่สุดเหรอคะ
ใช่ครับ นะครับ
อ๋อ
สีที่แพงที่สุดเพราะว่ามันจะดูแล้วเขาเรียกว่าคนเขาจะชอบไงคนก็จะชอบสีแบบนี้สีเหมือนงาช้างก็จะแพงที่สุดแต่ถ้าเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงนี่ถือว่าราคาเท่าๆกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ อา ค่ะอ๋อนะคะก็คือว่าประมาณเท่าๆกันแต่ว่าราคาที่บอกว่าแพงๆเนี่ยนะคะก็คือแพงที่สุดเนี่ยแพงอยู่ที่เท่าไร
นะครับ ใช่ ถ้าเป็นสีขาวนี่ก็อยู่เรทสักหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นก็สักหลักพันกลางๆนะครับหลักพันกลางๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ เออนะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำเต้านะคะณตรงนี้นะคะก็แน่นอนแหละที่อย่างที่บอกไปนะคะว่าวิธีในการดูนะคะเราก็ได้บอกไปแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราจะมีภาพนะคะที่เป็นภาพ
อืม
หลวงพ่อปากน้ำนะคะนั่งสมาธิอยู่เนี่ยพี่ต้นเองนะคะก็ได้บอกคุณผู้ชมไปบ้างแล้ว
ครับ ครับ
วิธีการดูนะคะใจความสำคัญเลยเนี่ยคืออยู่ ในขวดน้ำเต้านะคะก็คือรูปภาพของหลวงพ่อนั่นเอง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
จะจริงหรือจะปลอมแต่ว่าแน่นอนแหละพี่ต้นอย่างที่พี่บอกว่าน้อยคนมากที่จะทำ
ใช่
เพราะมันทำยากมากนะ
ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาทำปลอมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำ
เออ
อะไรที่เป็นน้ำเต้านี่หรอกเพราะว่าน้ำเต้าเนี่ยหนึ่งเป็นพลาสติก
อืม
นะครับเวลาเขาเก๊เขาทำปลอมเขาทำเป็นเหรียญทำเป็นเนื้อผงเลยเดี๋ยวมันง่ายกว่า
อา
พอเป็นพลาสติกเนี่ยมันจะต้องมีแม่แบบ
อืม
คือเขาต้องไปจ้างคนแกะพิมพ์แกะบล็อกขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องมาฉีดพลาสติกลงไป
ค่ะ อืม
ซึ่ง ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันคุ้มกับที่เขาทำไหมคนเขาทำพระเก๊เขาก็เหมือนเขาทำธุรกิจแหละ
อืม ค่ะ
มันไม่คุ้มใช่ไหมครับเขาสู้ไปเอาเหรียญมาปั๊มเลยดีกว่าขายอันละ 3,000 5,000 10,000 ไม่ซับซ้อนยุ่งยาก
ใช่ อืม
น้ำเต้าเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอเก๊แต่ถ้าเกิดจะเป็นลักษณะ ที่คล้ายๆกันก็คืออาจจะเป็นน้ำเต้ารุ่นใหม่ๆของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
อืม
ของใหม่ด้านในจะเป็นภาพสี แค่นั้นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่เหลือไม่ต้องกังวลเป็นเครื่องรางที่เขาเรียกว่าดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ
อืมนะคะ
ผมใช่ครับผมเล่นมาเนี่ยหรือใครก็แล้วแต่เล่นมาเนี่ยถ้าส่องไปเจอหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ย
อืม
ที่เป็นภาพขาวดำเนี่ยแท้แน่นอนนะครับ
อืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูนะคะคุณผู้ชมก็ทราบกันไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ใครที่มีอยู่นะคะอย่าลืมค่ะนะคะควรที่จะบูชาให้ดีแต่ในการบูชาหรือว่าในการไหว้เนี่ยนะคะมีหรือเปล่าคะพี่
ครับ
หรือว่าแขวนไว้เฉย
แขวนเอาไว้เฉยๆได้นะแขวนไว้กับเขาเรียกว่าบางทีก็แขวนไว้กับกุญแจบ้านกุญแจรถ
ๆค่ะ
นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะแขวนไว้กับกุญแจรถแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอมีราคา
อา ค่ะ
7-8 พัน 10,000 20,000เนี่ย
อืม
ชักแขวนไม่ได้แล้วก็ต้องเอามาเขาเรียกว่าอาจจะมาแขวนไว้กับกุญแจบ้าน
อืม
นะครับเป็นเครื่องรางที่เขาเรียกว่า1เลย ดูง่ายที่สุด2ชัดเจนที่สุดว่าเป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำแน่นอน
อืม
3แล้วก็ยังหาเช่าได้ไม่ยาก
ค่ะ
นะครับ
อาก็คือว่านะคะในหลักในการดูนะคะก็ไม่ได้ยากนะก็เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ ไม่ยากไม่ยาก เนี่ยผมบอกแล้วน้องทิพย์ก็ดูได้หรือท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็ดูได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เออใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการดูนะคะก็ง่ายนิดเดียวแต่ว่ารู้สึกว่าทีมงานของเรานะคะจะมีภาพข้างในให้ดูด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ทีมงานของเราส่งมาได้เลยค่ะส่งมาเลยค่ะส่งมาเลยนะคะไม่ต้องนั่นนะคะสั่ง
ได้
อันนี้นะคะคือเป็นภาพนะคะที่อยู่ทางด้านในนะคะที่เราเพิ่งจะไปปริ้นออกมาเลยนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ครับแต่อันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเห็นไหมพอถ้ามันเป็น
อา อืม
ลักษณะของรุ่นใหม่หรือว่าพระรุ่นหลังๆเนี่ย
อืม ค่ะ
จะเป็นตัวเขาเรียกว่าจะเป็นภาพสีแหละ
อืม
นะครับเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อพระปากน้ำเนี่ยก็จะนั่งลักษณะอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าภาพเนี่ยจะเป็นขาวดำ
ค่ะ อืม อืม
นะครับนึกภาพเวลาเราดูโทรทัศน์ที่เป็นโทรทัศน์ขาวดำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อวัดปากน้ำน้ำเต้าก็เป็นลักษณะนั้นนะครับ
อืมนะคะอะอันนี้นะคะก็เป็นวิธีในการดูใช่เลย
เห็นไหมครับ
ใช่เลยนะคะที่ได้เห็นอยู่นะคะเป็นวัด
นะครับ นะครับ
คือจะมีเขียนบอกด้วยว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ
ใช่ครับนะครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่มีอยู่นะคะอย่าลืมค่ะไปดูว่าน้ำเต้าที่คุณมีอยู่นั้นนะคะมีรูปภาพของหลวงพ่อวัดปากน้ำอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเกิดมีก็ขอแสดงความดีใจด้วย
ครับ
นะคะเพราะว่านั่นคือของแท้
ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ไม่มีแต่เป็นน้ำเต้าธรรมดาแต่คุณศรัทธาเหลือเกินนะคะคุณก็ไม่ต้องทิ้งไปคุณก็เคารพและบูชาต่อไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสามารถศักดิ์สิทธิ์ขึ้นได้ด้วยแรงศรัทธาที่คุณมีให้นั่นเอง
ครับ จริงครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันนะคะในการเปิดกุพระใหม่นะคะ
ครับ
ลูกอมหนังเสือนะคะ พ่อท่านเขียว วัด
ห้วยเงาะ
ถูกต้องค่ะนะคะ อยู่ที่ทางใต้นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้น คุณผู้ชมก็ติดตามให้ได้ในช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
สำหรับมวล